ดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงของไหว้ที่ใช้ในงานพิธีเปิดกิจการนะคะ จะเปิดกิจการหรือจะย้ายเข้าสำนักงานใหม่ หรือจะ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ แล้วก็เปิดโรงงานนะคะ ก็จะทำพิธีไหว้บวงสรวง ในกรณีที่สถานที่ตรงนั้นนะคะ ยังไม่มีศาลพระภูมิ ยังไม่มีศาลพระพรหมยังไม่มีศาลเจ้าที่ ยังไม่มีศาลอะไรเลยนะคะ ก็คือจะทำพิธีแบบไหว้กลางแจ้งนะคะ ทีนี้อย่างในงานคลิปที่มีคนถามเข้ามานะคะ ว่าทำไมไหว้กลางแจ้งตรงนี้งานนั้นนะคะ ที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ ก็ด้วยความที่ เจ้ากรุงพาลีนะคะ อันนี้คือต้องอ้างในตำราพรหมชาตินะคะ ก็คือเจ้ากรุงพาลีจัดใน เดือน 7 เดือน 8เนี่ยท่านเป็นพราหมณ์ท่านจะไม่รับเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะจัดเป็นมังสวิรัตินะคะ แล้วก็ด้วยความที่ เจ้าภาพนะคะ ก็ไม่ประสงค์ที่จะไหว้เนื้อสัตว์ด้วยนะคะ ก็งานนั้นเราก็เลยจัดเป็นแบบมังสวิรัติให้นะคะ ทีนี้คือในคลิปนี้ติ๊กจะพูดถึงในเรื่องของการจัดของไหว้ในงานพิธีเปิดกิจการงาน ทั่วไปนะคะ ที่ต้องมีของไหว้อะไรบ้างนะคะ ก็จะพูดถึงในแบบที่ทั้งเต็มชุดนะคะ ทั้งเต็มชุดแล้วก็แบบมังสวิรัติก็คือถ้าเต็มชุดก็คือจะมีเนื้อสัตว์ขนมหวานผลไม้นะคะ ก็มีของเต็มนะคะ แต่ว่าถ้าในมังสวิรัติก็คือจะไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างในภาพงานที่จะเห็นเป็นซาลาเปาก็คือจะเป็นซาลาเปา ไส้เจอะค่ะไส้มังสวิรัติอะค่ะไส้ผัก นะคะ ก็คือจะจัดเป็นแบบอย่างนั้นให้นะคะ ของที่ต้องใช้ในการไหว้กลางแจ้งที่ทำพิธีเปิดกิจการนะคะ มีอะไรบ้างนะคะที่เรียบเรียงมานะคะ ก็ ต้องมีโต๊ะมีผ้าปู นะคะ ดอกไม้2แจกัน นะคะธูปเทียนจุดคนละ5ดอกนะคะ แล้วแต่บางที่บางสถานที่จุดคนละ16ดอก5ดอกนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคะว่าจะจุดธูปกี่ดอก นะคะ พานบายศรีเทพ พานบายศรีเทพ บายศรีปากชามนะคะ แล้วก็ ตะเกียงที่สำหรับเผื่อจุดธูปจุดเทียนนะคะ กระถางธูปเชิงเทียน เทียนธูปแจกันดอกไม้นะคะ ที่ต้องเตรียม คืออย่างบางงานที่ ให้เราจัดแต่ของไหว้อย่างเดียว บางสถานที่บางที่ไม่ได้ มีแจกันกระถางธูปให้นะคะ หรือว่าอย่างที่ถ้าไม่ได้มีศาลอยู่แล้วนะคะ ก็คือเราไหว้กลางแจ้งเงี้ย บางทีจะไม่ได้มีกระถางธูปเชิงเทียนนะคะ อันนี้ก็ถ้าใช้บริการเต็กก็คือแจ้งด้วยนะคะ ว่าไม่มีก็คือเราจะจัดไปให้นะคะ แล้วก็เพราะว่าอย่างบางงานบางที่นะคะ เขาก็อยากจะมีเป็นของเขาเองอะค่ะ ก็คือใช้อันใหม่ซื้อใหม่เลยนะคะสำหรับไหว้กลางแจ้ง นะคะ แล้วก็ในเรื่องของน้ำนะคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่า5ขวด น้ำแดง5ขวด น้ำเขียว5ขวด น้ำชา5ถ้วยนะคะ หรือใครจะ ไหว้น้ำอย่างละหนึ่งแต่มี5สีก็แล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะ <laughs> ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง ว่าต้องมีน้ำอะไรบ้างนะคะเอาที่สะดวกค่ะ ที่สะดวกที่หาง่ายๆเนาะจะน้ำแดง น้ำส้ม น้ำเขียว ตอนนี้ก็จะมีน้ำอะไรสีฟ้าๆน้ำองุ่นสีม่วงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ น้ำชา5ถ้วยข้าวสวย5ถ้วยข้าวสวยข้าวเปล่านะคะแล้วก็ให้มีช้อนด้วยนะคะ พวกเนื้อสัตว์นะคะก็จะมีหัวหมู นะคะหัวหมูหันเข้าหันออก <laughs> หัวหมูหมูต้มเป็ดต้มไก่ต้มปลานึ่งไม่ขอดเกล็ดนะคะแล้วก็ปูกุ้งหันหน้าเข้าหันหน้าออกนะคะก็ แล้วแต่ตามอาจารย์นะคะ ผลไม้มงคลนะคะ5อย่าง9อย่างนะคะผลไม้จะมีอะไรบ้างก็ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าสับปะรดส้มโอมะพร้าว แอปเปิ้ลสาลี่องุ่นนะคะถ้าอย่างพวกลิ้นจี่ลำไยเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ฤดูกาลนะคะบางทีลูกค้า request มาก็ต้องบอกว่าบางทีมันก็ถ้ามันไม่ใช่ฤดูกาลมันก็หาไม่ได้นะคะ อะไรอะทับทิมแก้วมังกร นะคะแล้วก็แอปเปิลก็ควรเป็นแอปเปิลสีแดงนะคะจะกี่ลูกก็แล้วแต่เราแต่ให้มีจำนวนอย่าง5อย่าง9อย่าง นะคะ บางงานแต่ก็เห็น จัดผลไม้แล้วนะคะ5อย่าง9อย่าง5อย่าง9อย่างใช้1พาน2พานคือจะจัดเป็นคู่หรือจะจัดเดี่ยวก็ค่อยว่ากันนะคะแล้วก็อันนี้คือแล้วแต่นะเพราะว่า บางงานก็จัดเดี่ยวบางงานจัดคู่ นะคะแล้วก็ อย่างบางงานที่มีผลไม้อยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีแยกกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมแยกต่างหากอีกคู่หนึ่งก็มีนะคะจะ2หวี3หวี4หวี <laughs> 2หวี4หวีนะคะแล้วก็จะมีบางงานนี่ที่ติ๊กเคยจัดนะคะจะเป็นกล้วยหอมแล้วก็หงายจับหงายขึ้นนะคะแล้วก็ จะมีดาวเรืองอยู่ข้างในนะคะมันจะเหมือนแบบมือ อุ้งด้วยเงินทองเลยนะคะก็ร่ำรวยเนาะก็ รู้สึกงานนั้นจะเป็นไหว้พ่อพิฆเนศนะคะก็จัดให้ลูกค้าเนาะแล้วก็ บางงานก็จะมีอันนี้แล้วแต่อาจารย์นะคะก็จะมีมะพร้าวข้างละลูก นะคะมะพร้าวอ่อน นะคะหรือบางงานก็จะเป็นมะพร้าว5ลูก1พาน นะคะผลไม้เนี่ยอย่างบางงานที่จะจัดใหญ่โตเนี่ยบางงานจะจัด5อย่าง9อย่างแยกอย่างละพานอย่างละพานไปเลยก็มี นะคะกล้วยหอม1พานไปเลยสับปะรด1พานแก้วมังกร1พานแอปเปิ้ล1พานไปเลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้คือแล้วแต่สถานะ <laughs> ของเจ้าภาพนะคะแต่ก็ให้มีนะคะแล้วก็ขนมหวานมงคลนะคะทองหยิบทองหยอดฝอยทอง นะคะ ขนมถ้วยฟู ขนมชั้น ขนมจันอับก็แทนถั่วงา นะคะ แทนถั่วงาความเจริญรุ่งเรืองค่ะ อย่างบางงาน ก็มีที่ไม่เอาจันอับนะคะ ก็ขอเป็นงาดำงาขาว ถั่วเขียวถั่วเหลือง ถั่วเหลืองซีกอะไรเงี้ยก็ ถั่วแดงแล้วแต่นะคะ บางงานก็จัดเป็นถ้วยๆยังจัดเป็นจานๆก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่อาจารย์ที่ ให้จัดนะคะ ว่าจะจัดแบบไหนนะคะ แล้วก็แล้วแต่เราด้วยเองด้วยนะคะ ว่าเพราะว่าราคามันก็จะจริงๆแล้วมันก็ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอก มันก็ไม่ได้ต่างกันไม่กี่ร้อยบาท ไม่กี่สิบบาท นะคะ แล้วแต่เราจะจัด แล้วแต่เราสะดวกอะ เอาไว้ว่าให้มีให้ครบแล้วกันเนาะ แล้วก็ ขนมหวานก็จะมีขนมต้มแดง ขนมต้มขาว ขนมอะไรอะซาลาเปา ขนมหูช้าง ขนมเล็บมือนางอันนี้แล้วแต่ อาจารย์อะบางที่เขาก็จะแจ้งมา ซึ่งบางทีเป็นขนมโบราณ <laughs> เราก็ต้องมานั่งหาแล้วว่าขนมโบราณนี่คืออะไรนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็จริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกเอาขนมหวานมงคลถ้วยฟูขนมชั้นจันอาบต้มแดงต้มขาวนะคะ ที่มีแล้วก็ อย่างบางที่ที่ติ๊กไปนะคะ เจ้าที่ขอข้าวต้มมัดก็มีเหมือนกันก็จัดข้าวต้มมัดให้ตายาย นะคะ แล้วก็ อีกหมวดหมู่หนึ่งเมื่อกี้นี้ที่พูดถึงเรื่องของไหว้นะคะ ในเรื่องของขนุนลูกใหญ่ก็จะดูแบบ เนาะมันดูอลังการอะเพราะว่าอย่างเวลาเราจัดให้ลูกค้าเราก็จะจัด9โล10โล เจอเยอะสุด14โล15โลอะประมาณนี้นะคะ ที่จะจัดให้แบบลูกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ อย่างบางงานเนี่ยอาจารย์บางท่านนะคะ ก็ขอเป็นขนุน หรือลูกค้าเราบางคนก็ขอเป็นขนุนแกะแบบที่แกะแล้วอะค่ะ ก็คือจัดใส่จานวางบนพานให้นะคะ แล้วก็ฟักทอง แต่ถ้าคืออย่างขนุนเนี่ยถ้าเป็นงานของเราเองเราอยากจะนำเป็นลูกใหญ่ๆมันดูดีมากเลย แล้วก็ฟักทองนะคะ ฟักทองลูกใหญ่ๆ ฟักเขียวลูกใหญ่ๆ นะคะ ฟักเขียวลูกใหญ่ๆเนี่ยลูกหนึ่งก็ประมาณ 7-8 โล ฟักทองก็ 8-9 โลขึ้นไปอะประมาณ9โลอะมีอยู่งานก็9โลพอดีเป๊ะเลย งานนั้น รู้สึกจะไหว้ พญานาคนะคะ ที่ฝั่งจัดของไหว้นะคะ เผือกนึ่งมันนึ่ง นะคะ ก็จัดเป็นจานนะคะ เนาะก็มีประมาณเท่านี้นะคะ จัดของไหว้กลางแจ้งไหว้เจ้าที่จะสำหรับเปิดกิจการย้ายเข้าสำนักงานใหม่ นะคะ แบบชุดเต็ม ถ้าแบบมังสวิรัติก็คือไม่ต้องมีเนื้อสัตว์นะคะ ของไหว้ก็อย่าลืมนะคะ ที่บอกก็มี ขนมหวานผลไม้เนื้อสัตว์ก็มีหลักๆประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็พานบายศรี นะคะจัดเป็นเครื่องสังเวยนะคะ ข้าวตอกดอกไม้เนี่ยก็คือสำหรับโปรยอวยพร นะคะข้าวตอกดอกไม้เนี่ยคืออะไรข้าวตอกดอกไม้ก็คือกลีบดอกไม้อะค่ะกลีบดาวเรือง มีกลีบดาวเรืองกลีบกุหลาบนะคะ ดอกมะลิดอกรัก ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ก็5อย่าง นะคะ ถั่วงาถั่วเขียวงาขาวนะคะ ก็ผสมไปแล้วก็สำหรับโปรยอวยพรตอนที่ ตอนที่ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองงอกงาม นะคะ มีชื่อเสียง นะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่อาจารย์ของแต่ละพิธีด้วยนะคะ การจัดของไหว้เนี่ยอย่างที่บอกว่าแต่ละอาจารย์แต่ละศาสตร์นะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของพิธีพราหมณ์เขาก็จะมีพิธีพราหมณ์ พิธีของอาจารย์ท่านนี้ก็อาจารย์ท่านนี้ อาจารย์ท่านนี้ก็จะแตกต่างกันนะคะแต่อย่างบางคนเนี่ยก็คือไปถามพระก็มีไปถามพระสงฆ์ก็มีนะคะ แต่ว่ามาให้เราจัดก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้คือแล้วแต่ความสะดวกของทางลูกค้าของทางเจ้าภาพเองด้วยนะคะ หลักๆก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ทั้งหมดก็ประมาณ 10 อย่าง 10 อย่าง 11 อย่างประมาณนี้ นะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ของเราก็คือรับจัดของไหว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอาจารย์เจ้าพิธีนะคะ ดูแลพิธีนำกล่าวองค์การชุมนุมเทวดานำกล่าวถวายเครื่องสังเวยเครื่องบวงสรวงนะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้หรือสอบถามมาก่อนได้นะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ คลิปหน้าเดี๋ยวไว้ติ๊กจะมาเล่าในเรื่องของการ ทำบุญบ้าน การไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ การไหว้เจ้าที่ของบ้านไหว้ยังไงนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย